มุ่งมั่นธรรมาภิบาล สืบสานประเพณีวัฒนธรรม ควบคู่สังคมคุณธรรม พัฒนาอย่างยุติธรรมและยั่งยืน เทศบาลเมืองตะพานหินตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตร มีพื้นที่ ห้าจุดสองศูนย์สองสาม ตารางกิโลเมตร ปัจจุบันเทศบาลเมืองตะพานหิน มีสำนักงานตั้งอยู่เลขที่ สิบสี่ ถนนหนุมาน ตำบลตะพานหิน อำเภอตะพานหิน จังหวัดพิจิตร คณะผู้บริหาร มีนายปัญญาแพมงคล เป็นนายกเทศมนตรีเมืองตะพานหิน สมาชิกสภาเทศบาลเมืองตะพานหิน การบริหารงานภายในของเทศบาลเมืองตะพานหิน สภาพทั่วไปของเมืองตะพานหิน ลักษณะภูมิประเทศภายในเขตเทศบาลเป็นที่ราบลุ่ม ประกอบไปด้วยแม่น้ำ ลำคลองและหนองบึงโดยรอบ ประชากรตั้งบ้านเรือนอยู่กันอย่างหนาแน่น มีสภาพเป็นสังคมเมือง อาชีพประชากร ประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทางการค้าและนักธุรกิจ มีแม่น้ำจำนวนหนึ่งสายคือแม่น้ำน่าน ชุมชนในเขตเทศบาลเมืองตะพานหินมีจำนวน สิบหก ชุมชน โรงเรียนในสังกัดเทศบาลจำนวน สี่ แห่ง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจำนวน หนึ่ง แห่ง และมีสถานธนานุบาลจำนวน หนึ่ง แห่ง สถาบันทางศาสนาจำนวน ห้า แห่ง โดยแบ่งเป็นวัดทางพระพุทธศาสนาจำนวน สี่ แห่งดังนี้ วัดตะพานหิน วัดเทวประสาท วัดสันติพลาราม วัดพฤกษวรรณโชติการาม โบสถ์คริสต์จำนวนหนึ่งแห่งคือ คริสตจักรตะพานหิน เส้นทางคมนาคม สามารถเดินทางได้ทั้งทางรถยนต์และทางรถไฟ โดยมีสถานีรถไฟหนึ่งแห่งตั้งอยู่ในเขตเทศบาล ด้านเศรษฐกิจ ประชาชนในเขตเทศบาลส่วนใหญ่เป็นพ่อค้า มีตลาดค้าขายหลายแห่งได้แก่ ตลาดเช้าตลาดเก่าแดงทองดี ตลาดสดริมแม่น้ำน่าน สตรีทฟู้ดถนนแดงทองดี ถนนคนเดินสายวัฒนธรรมทุกวันเสาร์ และมีโครงการไร่นาสวนผสม โรงเรียนเทศบาลสอง ขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรม เทศบาลเมืองตะพานหิน หน่วยงานภาครัฐ เอกชน สมาคมพ่อค้าประชาชน จัดให้มีงานศิลปะวัฒนธรรม และงานประเพณีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นประเพณีวันขึ้นปีใหม่ ประเพณีสงกรานต์ ประเพณีลอยกระทง ประเพณีงานเจ้าพ่อเจ้าแม่เป็นต้น ผลิตภัณฑ์จากชุมชนต่างๆ อาทิ กลุ่มอาชีพไม้กวาดทางมะพร้าวชุมชนเทวประสาท กลุ่มอาชีพนวดแผนไทยชุมชนตลาดตะพานหิน กลุ่มอาชีพสานตะกร้าจากเส้นพลาสติกชุมชนเทศบาลหนึ่ง สถานที่ออกกำลังกายสำหรับประชาชนได้แก่ สนามกีฬากลางเฉลิมพระเกียรติ ศูนย์เยาวชนอาคารอเนกประสงค์เทศบาลเมืองตะพานหิน ลานแอโรบิกชานเขื่อนริมแม่น้ำน่าน แหล่งท่องเที่ยวของเมืองตะพานหิน มีทั้งจุดเช็คอินบริดจ์อาร์ตสะพานรัฐราชรังสรรค์ พิพิธภัณฑ์บ้านเสาปั้นจัน และสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่ สำหรับช่องทางการติดต่อของเทศบาลเมืองตะพานหิน ติดต่อทางโทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ ห้า หก หก สอง หนึ่ง หนึ่ง แปด หก ทาง Facebook เทศบาลเมืองตะพานหิน หรือทาง website เทศบาลเมืองตะพานหิน ดับเบิลยู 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 ดอท ตะพานหิน ดอท จี โอ ดอท ที เอช